สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
วันนี้มามาดใหม่นะคะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ โอ้เยอะเลยวันนี้34คนเลยนะคะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครบกันแล้วเนาะครบตามสูตรค่ะ เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายค่ะที่มาเรียน มาปฏิบัติอาจารย์ต้องเรียกว่าหน่วยกล้าตายนะคะเพราะว่า เป็นการที่มีโอกาสได้มาฝึกปฏิบัติได้ทดลองได้พิสูจน์ได้ทดสอบตัวเองถือว่าเป็นหน่วยกล้าตายได้ทดสอบพิสูจน์จิตใจตัวเองด้วยแล้วก็ความอดทนความเพียรพยายามด้วยค่ะ คือถ้าเราฝึกปฏิบัติเราจะต้องเน้นคือการฝึกคือความเพียรค่ะความเพียรก็จะทำให้เราสามารถ ต่อยอดไปได้ถ้าคนไหนมีความเพียรมีความอดทนมีวิริยะอยู่ในใจมีสติ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดไปได้ง่ายขึ้นนะคะคนไหนที่ขาดความเพียรรักสบาย ติดสุขการปฏิบัติก็จะไปได้ยาก เราจะต้องต่อยอดไปได้ทุกสถานการณ์นะคะค่ะ วันนี้ก็ถือว่า ทุกคนอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานเหนื่อยก็แทนที่จะได้พักก็มาต่อในการสอบไม่เป็นไรเราก็ลุยต่อเลยค่ะความเพียรความอดทนก็จะทำให้เราเนี่ยไปได้เร็วเป็นการทดสอบกำลังใจเราด้วยแล้วก็ความอดทนของเราด้วยก็ถือว่าดีนะคะ อาจารย์ก็ วันนี้ก็จะมาสอบตอนแรกว่าจะสอบเรื่องยุบหนอพองหนอแต่มันก็เทียบเคียงคืออยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ทำไมต้องบอกว่าอยู่ในตัวเดียวกัน เพราะว่า จริงๆแล้ว ในพระไตรปิฎกเนี่ยจะไม่ได้สอนเรื่องยุบหนอพองหนอไว้โดยตรงนะคะคือจะเป็นคำที่กล่าวในเชิงว่าเป็นการวิปัสสนานะคะกล่าวแบบกว้างๆในแนวทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เพื่อให้ทุกคนได้ไปค้นหาแนวทางแล้วก็ฝึก ให้เข้าใจคือเหมือนให้อยู่กับปัจจุบันนะดูกับสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันนะค่ะเป็นแนวทางกว้างๆแต่ทุกคนก็สามารถนำเอามาฝึก ให้เกิดฤทธิ์ทางใจหรือมาเกิดในการทำให้เกิดปัญญาแล้วก็ต่อยอดไปได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าคำว่าหนอนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่สูงเลยนะคะถ้าว่าพุทโธก็สูงคำว่าหนอก็สูงเพราะว่าคำว่าหนอเนี่ยทำให้สามารถอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีสติสามารถตัดกิเลสแล้วก็สามารถเข้าไปสู่นิพพานได้ง่ายค่ะ การฝึกคำว่าหนอหรือจะพุทโธก็คือการใช้คำบริกรรมหรือการใช้วิปัสสนาหรือการเข้าพระกรรมฐานได้ดีเหมือนกันเลยนะคะเอามาฝึก ใช้ได้ดีทั้งรูปแบบการวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ เข้าสมถกรรมฐานได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินอยู่นะคะว่า คำว่าหนอกับยุบหนอพองหนอ บางท่านอาจจะเคยฝึกปฏิบัติมาแล้ว แล้วก็รู้ว่ามันมีฤทธิ์มาก บางคนที่เคยไปอยู่ในป่าช้า เขาจะให้ฝึกยุบหนอพองหนอ เพื่อให้อยู่กับตัวเองแล้วก็สอบอยู่คนเดียว แล้วพลังที่มันเกิดในยุบหนอพองหนอ ที่หลายท่านที่ได้ฝึกมาแล้วก็รู้ว่าฤทธิ์มันเยอะค่ะ ก็จะสัมผัสคลื่นพลังเสียง แล้วก็อยู่รอบๆตัวได้ชัดเจนมาก แล้วก็รวดเร็ว ชัดเจนพายุลมทุกอย่าง แล้วก็ตัวเราที่ปฏิบัติเราก็จะรับคลื่นได้ดีมากค่ะ ชัดเจน พอชัดเจนขึ้นแล้ว บางท่านก็ถึงกับตกใจเลยนะคะ เราไม่ต้องตกใจนะคะ เขาให้ฝึกเรามีสติ เพราะว่าคำว่าหนอเนี่ย ฝึกให้เรามีสติ ค่ะ หนอนี่คือให้มีสติปัฏฐานสี่ให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะอยู่ในตัวจำไว้เลยนะคะว่าหนอนี่คือเป็นการให้เราหยุดอยู่ในความที่มีสติ คือไม่ให้เราคิดเร็วไป คือให้เราหยุดให้เราคิดช้าลงนิดนึง เพราะบางคนเนี่ยพอคิดเร็วไป อาจจะไม่รอบคอบ คืออาจจะไปแบบรวดเร็วเกิน คำใช้ว่าหนอคือเป็นการหยุด หยุดให้เราคิด หยุดให้เราได้ระวัง ให้มีสติไม่ประมาทนั่นเองนะคะ เหมือนที่เขาบอกยุบหนอพองหนอ หรือ ยืนหนอ นั่งหนอ คิดหนอ ทุกหนอ ประมาณนี้ค่ะ คือหลายๆคนก็จะใช้คำว่าหนอเข้าไปในการฝึกปฏิบัติ คือเขาก็เริ่มมีการฝึกปฏิบัติมานานแล้ว แต่ก็ ถือว่ามีในบันทึกมหาสติปัฏฐานสูตร คือ ท่านบอกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ ค่ะ เพราะท่านได้ใช้คำว่าหนอในการให้วิปัสสนาค่ะ เกิดขึ้นให้เกิดปัญญา แล้วก็ถือว่าเป็นคำที่สามารถทำให้เราตัดกิเลสได้ง่าย แล้วก็ดับกิเลสได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายกว่าในหลายๆคำนะคะคำว่าหนอนะคะค่ะ เป็นการหยุดให้เราได้คิด ให้มีสติแล้วก็คิดช้าลง เป็นการที่ให้เราเข้าถึงในความที่รู้ตัวทุกข์ แล้วก็รู้ทุกขังอนิจจังอนัตตาที่มันเกิดขึ้น คือเข้าถึงในแม้กระทั่งรูปธรรมแล้วก็นามธรรมคำว่าหนอจริงๆถ้าใครเคยได้ฝึกจะรู้ว่ามีพลังมาก แต่อาจารย์จะไม่ค่อยได้ฝึกเหมือนที่หลายๆสถานที่หรือหลายๆท่านที่ได้กล่าวมานะคะ อาจารย์คือก็จะมาส่วนใหญ่จะเน้นดูในพระไตรปิฎกแล้วก็ดูคำกล่าวสอนของพระพุทธองค์แล้วก็นำมาฝึกค่ะ แต่สิ่งที่ มันเกิดมันมากเลยนะคะ คือมหาศาลมากในคำว่าหนอ เพราะว่าเราทุกคนจะต้องผ่านการฝึกหลายๆอย่างมา เมื่อฝึกหลายๆอย่างมาแล้วพอเรามาฝึกหนอเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราฝึกมาก่อนหน้านี้คือการฝึกฌานหรือฝึกให้เกิดฤทธิ์มโนมยิทธิ หรือฝึกในเรื่องสติปัญญา ฝึกในพระกรรมฐาน หรือในเรื่องกสิณ อสุภะหรือในเรื่องต่างๆในพระกรรมฐานทั้ง40กองที่เราฝึกมา ทุกคนจะรู้เลยว่า เวลาเรานำเอามาฝึกกับคำว่าหนอ มันจะมีฤทธิ์มาก มีพลังกว่าปกติที่ เราเคยฝึกธรรมดาทั่วไปค่ะ เพราะว่าปกติบางท่านไม่เคยฝึกฌานมาเลย แล้วก็ไม่เคยฝึกอสุภะ ไม่เคยฝึกในด้านกสิณมาก่อน แล้วพอไปฝึกหนอ อาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างนะคะ อาจจะรู้อยู่ว่ามีฤทธิ์แต่ความแตกต่างที่เราฝึกได้แล้วไปฝึกหนอ มันจะแตกต่างกันมาก โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ การที่เราได้ฤทธิ์มาก่อน แล้วเรามาฝึกหนอ เราจะรู้เลยว่าเราเข้าถึงได้ง่ายกว่า มันจะ พบความอัศจรรย์มากในจิตของเราเลย มันเหมือนดวงแก้วที่เป็นเหมือนดวงแก้วที่เรา เข้าสู่พระนิพพานค่ะ ถ้าทุกคนได้ฝึกอย่างที่อาจารย์บอกจะเข้าถึงเลยนะคะ เป็นอะไรที่เข้าถึงด้วยจิตที่เราฝึก มาได้ระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าใครที่จะฝึกได้มากได้น้อยหรือจะสะสมบารมีจากของเก่ามาก็ดี เวลาเรามาฝึกเนี่ยมันจะแตกต่างจาก ในหลาย ๆ สถานที่หรือจากที่เราเคยฝึกมาก่อนหน้านี้อะสมมุติอย่างบางคนเนี่ยเคยฝึกยุบหนอพองหนอมาหรือเคยฝึกทุกหนอทุกหนอ เย็นหนอ เย็นหนอ ยืนหนอ นั่งหนอ คือตัวเนี้ยทุกคนอาจจะเคยทำแต่มันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงหลังจากที่เราฝึก ด้วยฌานค่ะ ด้วยฌานที่เกิดฤทธิ์ทางใจมา ไม่ว่าจะระดับไหนก็ดีที่เราเคยผ่านการสอบจิต หรือฝึก มา ที่เกิดมโนมยิทธิเกิดขึ้นแล้ว เวลาที่เรานำมาใช้หนอ คือเราจะใช้หนอแบบเล่นๆไม่ได้นะ เราต้องตั้งใจฝึก ถ้าตั้งใจฝึกแล้วเรากำหนดเข้าฌานเข้าไปด้วย แล้วก็กำหนด ไม่ต้องเพ่งข้างหน้านะคะ มันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยฤทธิ์ตรงนี้ คือฤทธิ์เหมือนฤทธิ์ที่ทำให้เราเข้าถึงพระนิพพาน หรือจิตที่ทำให้เราเนี่ย ดับกิเลสได้ง่าย หรือมันนิ่งมันสงบ จนมันตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปณขณะที่เราฝึก ใช้คำว่าหนอ โดยที่ยังไม่ต้องใช้ยุบหนอพองหนอเลยนะคะ แค่เรากำหนดแค่หายใจเข้า หนอ หายใจออกหนอเฉยๆก็ได้ คือหายใจเข้าหนอ หายใจออกหนอเฉยๆ โดยที่เรายัง ไม่ได้ใช้คำว่ายุบหนอพองหนอนะคะ หรือพองหนอยุบหนอ คือแล้วแต่ใคร แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ หายใจเข้า พอเราหายใจเข้า ท้องจะพองออก พอเราหายใจออก ท้องจะยุบ สังเกตนะคะ ให้เราสังเกตคือเป็นให้เป็นไปตามธรรมชาติของร่างกายเราเลย เพราะว่า คำว่าหนอก็คือทำให้เรารู้ ไปตามสภาพความเป็นจริง ให้รู้ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ณขณะนั้นกำลัง เกิดอะไรขึ้นณขณะนั้น อันนี้คือคำตรัสสอนของพระพุทธองค์นะคะ เป็นความหมายกว้าง แต่ถ้าเราฝึกดีๆก็คือ ตีให้แคบเข้ามาก็คือ ให้เรารู้ในตัวเอง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนั้น รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ค่ะ มันก็เหมือนวิปัสสนาควบ พระกรรมฐานก็เขาก็จึงเรียกว่าเอาไปเล่นในการฝึกวิปัสสนากรรมฐานนั่นเองค่ะ เกิดทั้งสมถะเกิดความสงบ แล้วก็เกิดวิปัสสนาคือการใช้ปัญญาควบคู่กัน ก็จึงเรียกว่าเอาไปเล่นในด้านวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะทำให้เกิดวิชาที่เป็นวิชาญาณเกิดขึ้นค่ะ วิชาทำให้เกิดเป็นญาณเกิดขึ้นค่ะ ใครใช้หนอ ณ วันนี้ลองดูนะคะว่าจะแตกต่างกันไหมจากก่อนที่หลายๆท่านอาจจะเคยใช้คำว่าหนอมาก่อนหน้านี้ กับใช้กำลังฤทธิ์ที่เราฝึกมโนมยิทธิกับการมาฝึกควบคู่กับการฝึกหนอ ค่ะ